การทำสวนเกษตรนี่นะครับ ระบบน้ำนี่ถือว่าสำคัญนะครับ นี่ต่อเสร็จเรียบร้อย เปิดวาล์วอยู่ตรงนี้ ปั๊บโอ้แล้วก็ตามมาเบิ่งผลงาน <laughs> นี่ครับ โอ้ ไหลสะดวก มีเพื่อนๆที่ เพิ่นทำเกษตรคือกันนะครับมาเบิ่งงาน บางส่วนเพิ่นก็มาจากกรุงเทพนะครับ อยากกลับมาอยู่บ้านบ่รู้สิเริ่มต้นจั่งใดดี เฮ็ดเกษตรแบบใดเพิ่นเลยมาเบิ่ง ก็เลยว่า เข้ามาสวนก็บ่มีบ่อนที่สิมายืน มายืนไอ้ล้างมือกินข้าวแล้วบ่มีบ่อนมานั่งล้างมือ ก็เลยจัดให้ครับมื้อนี้ นี่ครับมาเตรียมดิน เพื่อสิเทปูน เทปูนให้ให้ยืน ให้ยืนล้างมือได้สะดวกสะดวกครับ แต่แต่การที่สิ ลาดพื้นนะครับคือเทปูนนี่ ในที่ที่ทำการเกษตรนะครับเราต้องเลือก เลือกพื้นที่ที่ บ่มีต้นไม้ ไม้ยืนต้นหมายถึงไม้ผลนะครับไม้ผลไม้ที่ออกหน่วยนะครับเช่นบักม่วงบักมี จั่งซี้นะครับ เราต้องเลือกจุดนั้น ต้นไปเลือกเลือกเราต้องเลือกที่ที่แบบ บ่มีต้นไม้ผลเพราะว่าการที่เราไปเทปูน ใกล้ต้นไม้ผลนี่มันสิเป็นผลกระทบครับ เป็นผลกระทบกับต้นไม้ เฮ็ดให้บ่ออกหน่วยเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าอยู่นี่เราเน้น เน้นการเป็นธรรมชาติครับ เน้นการเป็นธรรมชาติเพื่อที่สิ แยกว่า จุดใดควรสิปลูกต้นไม้แบบใดไม้ผลควรสิอยู่จั่งใดนะครับ ผมก็เลยเลือกจุดนี้ครับจุดนี้เป็นจุดที่ บ่มีต้นไม้ผลครับบ่มีต้นไม้ที่ออกหน่วย สิเป็นต้นยางต้นนี้ครับ อีกอย่างหนึ่งก็อยู่ใกล้ห้องน้ำนะครับตรง อยู่ใกล้ห้องน้ำความสะดวกสบายก็สิ สิใกล้กัน สิสะดวกกว่ากัน คือผู้ที่เพิ่นมาเบิ่ง มาเบิ่งงานนะครับบางคนก็ มีที่ที่เป็นดอน บางคนก็มีที่ที่เป็นเป็นที่ลุ่มนะครับ ก็มาเบิ่งแล้วก็ มันบ่สามารถที่สิ เอาไปเฮ็ด เป็นตัวอย่างได้ทั้งหมดดอกครับเพราะว่า ก็ต้องมาเบิ่งแล้วก็เอาไปดัดแปลง ให้เข้ากับพื้นที่ของเจ้าของ ที่ลุ่มก็ต้องออกแบบไปจั่งหนึ่ง ที่ดอน ก็ต้องออกแบบจั่งหนึ่ง ครับแต่ที่สำคัญนั่น แหล่งน้ำนะครับ เราต้องเบิ่งให้ดีว่า เราควรสิ มีสระน้ำไว้ตรงใด การทำสวนเกษตรอยู่นี่นี่ ต้องหลีกเลี่ยงที่สุดก็คือการ
เฮ็ดง่าย ผสมบ่หลาย
การเทปูนนี่แหละครับ
ไอ้พื้นที่บ่หลายบ่ต้องผสมน้ำหลาย
อย่าอย่าไปเทมากใน
ผสมแต่เป็นปูนปั้น
ในที่ที่สวน
ปูนปั้นมันสิง่าย
สวนที่มีการเพาะปลูกหรือสวนที่เป็นสวนป่ามีหยังจั่งซี้นะครับ
คนใหม่
ควรถ้าคิดที่จะ เทปูนหรือเทพื้นมาหยังนะครับ เราต้องเบิ่งก่อนว่า มันจะมีผลกระทบต่อ ต่อต้นไม้ ต่อการเจริญเติบโตของ ของพืช ในสวนเราบ่ การมาเบิ่งงานก็ เป็นการที่มาแลกเปลี่ยน ความคิดมาแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับ นี่นะครับเทพื้นแล้วเราก็ขัดหยาบครับ ขัดหยาบแล้วก็มากวาด กวาดออกไปเพราะว่า เพราะว่าถ้าบ่ขัดหยาบนี่เวลาโดนน้ำไปก็สิลื่นนะครับ ลื่นนี่สิล้มได้ การทำสวนเกษตรนี่นะครับ ระบบน้ำนี่ถือว่าสำคัญ นะครับ นี่ต่อเสร็จเรียบร้อย เปิดวาล์วอยู่ตรงนี้ ปั๊บโอ้แล้วก็ตามมาเบิ่งผลงาน <laughs> นี่ครับ โอ้ ไหลสะดวก นี่ ปกติฤดูแล้งทุกปีนะครับต้องมากวดใบไม้ มากวดใบไม้ต้อมกันเพื่อที่จะให้เป็นเชื้อไฟ นะครับ นี่ น้ำไหลดีครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ เป็นห้องน้ำ ระบบน้ำมาจากไหนนี่ครับ ระบบน้ำก็มาจากนี่แหละครับนี่ มาจากแท่งนู้นพุ่นครับ อยู่ไกลๆพุ่น ระบบน้ำนี่ก็มาจากแท่งนึงนะครับ ตรงนี้จะเป็น ว่าวน้ำเป็นหัวสปริงเกอร์ แล้วก็เปิดน้ำนี่ครับ เดี๋ยวจำภาพมาไกลๆ ปึ๊บนี่แท่งน้ำอยู่ตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับผม